ยื่นข้อเสนอให้สวโซเชียลแห่แชร์ร้านยางราชบุรี โพสต์แบบนี้เพื่อแลกกับพิธาเป็นนายก เป็นกระแสและที่จับตาสำหรับการโหวตนายกคนที่ สามสิบ โดยพรรคเสียงข้างมากเสนอชื่อนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกล เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ต้องฝ่าด่านสวที่มีท่าทีจะงดออกเสียงไม่โหวตให้นายพิธา ด้วยการอ้างเหตุผลมีคดีและคำร้อง อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ ค้านกับเสียงประชาชนที่เลือกนายพิธามา ที่ออกมาประกาศให้สวฟังเสียงประชาชนที่เลือกพรรคก้าวไกลเป็นพรรคอันดับหนึ่ง โดยผู้ใช้บัญชี ติ๊กต็อก แอทอาคมโตชาติ โพสต์คลิปพร้อมข้อความระบุว่า สวท่านใดโหวตให้พิธาเป็นนายก ผ่านมาราชบุรี รถยางรั่ว ยางแตก ฟรีค่าแรง ฟรีค่านอกสถานที่ ฟรีค่าปะยางตลอดชีพ จากร้านยิ่งเจริญการยาง ผู้โพสต์เป็นเจ้าของร้านยิ่งเจริญการยาง ตั้งอยู่ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี บอกด้วยว่า มั่นใจว่าพิธาจะต้องได้นั่งเก้าอี้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ยืนยันจะเชียร์และเป็นกำลังใจให้พิธาเป็นนายกตลอดไป ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง